กินข้าวคุณผู้ชม สั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดเขาสิบถุง ถุงละหกสิบเมื่อก่อนห้าสิบอย่างนี้ขึ้นราคาเป็นหกสิบ แล้วก็ ถ้วยชามก็ไม่มีอยู่ข้างบนขี้เกียจขึ้นไปเอา มันเหนื่อย ก็เลยเอาอะไรที่มันมีอยู่ข้างหลังอะใส่ใส่กินไปก่อน แกะทีละถุงก็ได้กินง่ายๆ นี่ไม่ใส่ผักมาให้ด้วย เว้ยรั่ว ชิบหายรั่ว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  รั่วค่ะคุณผู้ชมไม่ได้ รั่ว อืม วันนั้นยังไม่รั่วเลยวันนี้รั่วแล้ว ผักชีต้นหอมก็ไม่ใส่ให้กระเทียมเจียวก็ไม่ใส่ให้โอ้ แย่มากคนขาย กินเป็นแห้ง ไม่มีผักชีต้นหอมเลย ไม่ใส่ผักชีต้นหอมมาให้ มันไม่ใส่ผักชีต้นหอมมาให้ เฟิร์สหวังไม่สวย สูงแล้วก็หน้าตาไม่สวยแก่อย่างกับคนอายุห้าสิบ เฟิร์สหวังต้องปรับปรุงที่จะสมัครประกวดมิสยูนิเวิร์สอ่ะ คนที่ชื่อเป๊ปเป๊ปปี้อะไรคนนั้นน่ะสวย ที่พูดพูดภาษาไทยไม่ได้เลยนะ เป็นลูกครึ่งนะ คนนั้นน่ะสวย แต่เป๊ปเฟิร์สหวังอ่ะสูงจนโอ้โห ไม่รู้ว่า fake news หรือเปล่าแม่ปุ้ยบอกว่า คนมงอ่ะมีอยู่แล้วแค่แค่ประกวด หารองอ้าวชิบหายอย่างนั้นก็ล็อกล็อกมงเหรอแม่ปุ้ยล็อกมงเหรอ เขาบอกคนมงมีแล้ว แต่ว่างานเนี้ยทูสปอนเซอร์รายใหญ่ไง เขาอาจจะแบบเอาคนของเขาอะให้ได้เพื่อที่ว่าจะได้เอามาใช้งานในการประชาสัมพันธ์องค์กรไง กับบิดครับ ไม่รู้นะแต่ฉันมองดูแล้วอะ เฟิร์สหวังอะ นางสูงแม่นางสูงแบบสูงแบบแอนชิลีเลย แต่ว่า ในการประกวดครั้งนี้นะ แอนชิลีก็ยังดูและสวยกว่าทุกคนนะ หรือว่าคนที่มาสมัครใหม่พวกนี้ มันแบบ แต่งหน้ายังไม่เป็น แม่ปุ้ยต้องหาช่างแต่งหน้าเก่งๆระดมทีมเลย เพราะเดี๋ยวนี้ ขี้เลขนาดไหนถ้าหากว่าช่างแต่งหน้าเก่งมันก็สวยได้ไง แต่เฟิร์สหวังอ่ะฉันดูแล้วไม่ผ่าน ผมเผิมแต่งหน้าคือหน้านางแก่มากเลยแล้วก็เวลาพูดของนางอ่ะไม่มีเสน่ห์ เฟิร์สหวังอ่ะ มัน แม่ปุ้ยต้องต้องปรับปรุงแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยจ๋าด้วยความรักและห่วงใยนะจ๊ะอย่าโกรธแม่ลีน่านะจ๊ะวิพากษ์วิจารณ์ไปตามข้อเท็จจริงนะจ๊ะไม่มามามาเฉลี่ยกันนะจ๊ะแม่ปุ้ย แม่ปุ้ยต้อง ต้องนี่ค่ะต้องหาช่างแต่งหน้าที่เก่งๆมาด่วนเลยมาเพื่อที่จะ มาเพื่อที่จะให้ ให้ แต่งหน้าให้นางงามอ่ะเพราะเมื่อวานแต่ละคนมามีมีเป๊ปปี้คนเดียวอ่ะที่พูดภาษาไทยไม่ได้แต่เป็นลูกครึ่งไทยนะคนนั้นน่ะ ที่ที่พูดจาฉลาด ยังพูดจาฉลาดแล้วก็หน้าตาสวย นอกนั้นแต่ละคนแบบต้องมาฝึกอีกเยอะเลยเดินก็ไม่สวย มีคนหนึ่งยืนแอ่นพุงป่องเลย ให้ถือของยังถือไม่เป็นเลยดูแล้วโง่ เธอดูแล้วรู้สึกว่านางโง่ไง แค่ถือเซรั่มออทูร่าของแม่ปุ้ยอ่ะนางยังเอาไปกำไว้ในข้อมือโง่โง่ คนนั้นน่ะ มองแป๊บเดียวก็แล้วว่าก็รู้แล้วว่ามันโง่ เดี๋ยวนี้เป็นนางงามต้องฉลาดต้องอัจฉริยะต้องมีความสามารถพิเศษต้องกล้าแสดงออกต้องใส่จริตเยอะๆ ต้องใส่จริตเยอะๆเลย จะมาแบบเรียบร้อยไม่ได้นะแม่ปุ้ย ต้องให้มันใส่จริตเยอะๆคนดูเขาจะได้สนุก แม่ปุ้ยต้องปรับปรุงด่วนเลย นางงามเมื่อวานนี้นะแต่มันยังไม่ครบนะเพราะมีคนสมัครต้องสองร้อยกว่าคนไงเมื่อวานเขาแค่แบบโชว์เปิดตัวไง เฟิร์สหวังไม่ผ่านนะ จริงอยู่รูปร่างนางสูงรูปร่างนางสวยแต่หน้านางไม่สวยหน้านางไม่ได้ ผมนางก็ไม่ได้ กูยังสวยกว่าเฟิร์สหวังเลย เฟิร์สหวังไม่ผ่านนะเฟิร์สหวังต้องปรับปรุงตัวด่วนเลย ต้องแต่งโป๊ะ ต้องแต่งหน้าใหม่หน้าแก่มาก ผมก็แก่มาก อย่างกับยายซิมอายุห้าสิบเลยเฟิร์สหวัง ปรับปรุงใหม่ด่วนเลย หาทีมในลมทีมช่างแต่งหน้า ต้องระดมทีมช่างแต่งหน้า ระดมทีมช่างแต่งหน้าเลย ปรับลุคใหม่ไม่ผ่าน แล้วเอาเสื้อหลังมาจับมือคู่กับนิโคลีน มันไม่ใช่ว่าเฟิร์สหวังไปข่มนิโคลีนนะ เฟิร์สหวังกลายเป็นยักษ์ กลายเป็นยักษ์ไปเลยอ่ะ ผมไม่ใส่ต้นหอมผักชีมาให้แม่อร่อย ไม่มีต้นหอมผักชีมาเลย ปกติเขาต้องใส่ต้นหอมผักชีแยกมาให้ต่างหากนี่ไม่มีเลย หมอสอบเต้ถอนน่ะดีแล้ว เพราะว่าแม่แตงโมนี่ดอกแม่จิ๋มอ่ะนิสัยอย่างนี้ไม่ได้ ต่อไปทุกคนทิ้งแม่หมดแม่จะเดียวดาย ไม่มีใครเอากับแม่เพราะเขาเห็นนิสัยแม่แล้วเขากลัว แม่จิ๋มต้อง ต้องต้องรีบไปขอขมา อัจฉริยะด่วน ยุ่งแล้วมันซวยเข้าใจป่ะมันซวยมันไม่ควรไปยุ่ง ใครเข้ามาในคดีแตงโมก็ซวยหมดเลยมีคดีกันเต็มไปหมด แม่จิ๋มต้องเปลี่ยนตัวเองด่วนเลย ไม่งั้นไม่มีใครทำให้แม่จิ๋มเชื่อฉันสิ ทุกคนจะออกหมด แล้วก็จะเหลือแต่อัยการนั่นแหละที่ทำให้แม่จิ๋ม เพราะอัยการเขาถอนตัวไม่ได้เขาเป็นข้าราชการ เขาเป็นทนายของแผ่นดิน แม่จิ๋มต้องเปลี่ยนนิสัยแม่จิ๋มด่วน นิสัยแม่จิ๋มใช้ไม่ได้เท คนไหนตั้งใจทำงานแม่จิ๋มก็ไปเทเขาไปเทเขา ไปว่าเขาต่อหน้าสื่อเนี่ยไม่ได้ค่ะ แม่จิ๋มต้องเชื่อแม่ลีน่า ถ้าแม่จิ๋มไม่เปลี่ยนนิสัยอ่ะต่อไปแม่จิ๋มจะเดียวดายทุกคนถอนตัวหมดไม่มีใครยุ่งกับแม่จิ๋ม อัจฉริยะหมดไปตั้งห้าแสนกว่าทำงานให้แม่จิ๋มมาตั้งสามเดือนกว่าแม่จิ๋มไปทำอย่างนั้นได้ยังไงรีบโทรไปขอโทษอัจฉริยะเลย รีบแถลงข่าวเลยขอโทษเขา งั้นคุณจะเดียวดายไม่มีใคร ยุ่งกับคุณ ไม่มีใครทำคดีให้คุณ ทุกคนเขากลัวหมดอ่ะ แม่จิ๋มต้องหนักแน่น เลิกคบไอ้บางแจ๊กบางแจ๊กมันเหี้ย มันจะทำให้ชีวิตคุณพัง ทำให้คนไม่เชื่อถือคุณ ถ้าคุณยังคบบางแจ๊ก เลิกยุ่งกับมันมันเหี้ยมันเป็นสิบแปดมงกุฎมันจะทำให้ชีวิตคุณตกต่ำ คนดีๆมาช่วยคุณคุณก็ไปด่าเขาจนเขาหนีหมด รู้หรือเปล่าแม่จิ๋ม ถ้าเธอไม่รีบออกมาแถลงข่าวขอขมาอัจฉริยะ เธอ เป็นเยียวยา อยู่ในศาลทุก ทุกคนทิ้งเธอหมดเขาไม่เอาด้วย มันโดนในบางแจ๊กปั่นแล้วมันจะไปเชื่อบางแจ๊ก เพราะว่าแม่จิ๋มใช้ไม่ได้ เต้มงคลกิจถอนตัวดีแล้ว ถ้าแม่จิ๋มเป็นคนอย่างเงี้ยถอนตัวเลย กลับไปกลับมา ทุกคนจะทิ้งหมด เพราะขนาดอัจฉริยะทำให้ขนาดนี้แม่ยังยังไปเทเขาเลยอ่ะ บางแจ็คมันเฮี้ย มันเป็นสิบแปดมงกุฎมันพร้อมที่จะทรยศหักหลังทุกคน มันไม่ใช่ ทำไมแม่จิ๋มอายุหกสิบเจ็ดแล้วดูคนไม่เป็นเหรอ ทำไมโง่อย่างเงี้ย รีบๆแถลงข่าวขอโทษอัจฉริยะรีบๆแถลงข่าวเลยว่า ยินดีให้อัจฉริยะทำ ทำให้เขาเสียชื่อเสียง อันนี้ไม่เห็นด้วยกับแม่จิ๋มเด็ดขาดเลยนะ ถ้าดูฉันอยู่ แม่แตงโมนี่จ้ะ รีบแถลงข่าวขอโทษอัจฉริยะ อย่าไปยุ่งกับมัน เชื่อฉันแต่แม่จิ๋ม แม่ไปโดนไอ้บางแจ็คยุจนทุกอย่างของแม่พังหมดแล้วคนเก่งที่สุดในประเทศไทยที่เข้ามาช่วยแม่ถอยกันหมด เปลี่ยนนิสัยด่วนเลยแม่จิ๋มพนิดา ไม่ได้เอาเพิ่มหรอกเอาทิชชู่ มันเผ็ดแล้วน้ำมูกมันไหล กินไม่หมดนะเนี่ยเดี๋ยวนี้กินไม่เก่ง เนี่ยเทเยอะแยะก็กินไม่หมดเพราะเขาไม่ได้ให้ต้นหอมผักชีมา พนิดาเธอดูฉันอยู่หรือเปล่า เธอเชื่อฉัน รีบออกมาแถลงข่าวขอขมาอัจฉริยะและบอกว่ายินดีให้อัจฉริยะเป็นผู้ดำเนินคดีต่อไป รีบแถลงข่าวว่า ให้ ท่าน แต่งคุณแม่จะแต่งตั้งกี่คนก็ได้ก็แต่งตั้งทนายชนบท อดีตผู้พิพากษา เข้ามาเป็นร่วมเป็น องค์คณะ แม่ไม่แต่งเขาไง ให้เกียรติไง เดินคนเก่งที่สุดในประเทศไทยมาช่วยทำงาน เข้าใจไหม จิ๋มพนิดา แถลงข่าวยืนยันว่าให้อัจฉริยะทำต่อไปและกราบเรียนเชิญท่านผู้อดีตผู้พิพากษาทนายชนบทมาเป็นหัวหน้าคณะในคดีนี้ด้วย แค่นั้นจะจบเลย